สบายดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนเด้อหลังจากขึ้นแต่ดำนาพี่น้องสิมามาสอนลูกห่วงอ่ะห้าบ่ได้สอนหรอกเนาะน้องกับเอื้อยสิสอนเด้ ลูกฮวกกับลูกฮวกกบพี่น้องมาเบิ่งนำกันอันนี้ก็เป็นไห้หน้าที่เฮาดำแล้วเมื่อกี้นี้น้องไห้บ้าใหญ่เลย บ่ได้ถ่ายคลิปเนื่องว่าบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะอันนี้ก็จับมือเองกับมือสั่นๆเลยเอามาเบิ่งนำกันเนาะตอนนี้เขาเจ้ากำลังสอนอยู่โอ้
ว่าเอาต่ำๆแน่เจ๊
น้ำก็บ่ค่อยหลายปานใดพี่น้อง
กูเสร็จเอาเบิด
ฝนก็บ่ได้ตกเป็นอาทิตย์แล้ว
โอ้ย เก็บเอาแต่ลูกกบหรือยาแล้ว
ลูกฮวกก็มีแต่ลูกฮวกกบได้พี่น้องเอ้ย
มาใส่แล้วเจ้าใส่เอา
อะเกอะเกอะ มือก็สั่นในดำนานะ ดำนาแล้วมันลอย ปอย เบิ่งเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง
พวกกบแล้วตัวมันเริ่มเติม
ตัวมันไงบ่
สองสามตัว ตัวมันเริ่มเติมแต่ว่าสองสามตัว
อืมเรือหันน่ะลูกฮวกดอกแดกเนี่ยจะฮวกยังไงนะ
พวกเขียดหม้อมันน้อยโพดไปไปพ่อเอาแต่พวกกบแหละ
ถ้าบ้านน้องอิงก็เจ้าเอาได้นี่นะ
อืม
เอาไปปล่อยอยู่พุ่น ไปปล่อยอยู่ข้างหน้าหูป้ายไปสีลงข้างหน้าผู้ต้นมันนี่นะ
ไปเอาลงไปให้คุณละให้ถึง
ไห่ต้นมีน้ำลายนี่
งามค่าคนนี่บ่ อืม
อันนี้ก็เจ้พรแล้วก็เจ้ตุ๊ก
ป้าพักขะแยงนะ
เจ้พรกับเจ้วัน
ป้า ไม่ใช่
พูดหน่อยดู
มันได้ตาดีผู้เดียวเบี้ยมันเติม
เออเบี้ยบักใหญ่
แต่วงตะเกียง
มีแต่เจ้สอนฮะบ่แม่นเจ้ฮะเลยบ่ได้สอน
โอ้ย เอามาเกาะกูให้เพียง
<laughs>
ชิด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 
สิใช้
ชิดที่นี่แหละ
สิดใส่ข้างหน้านี่แล้วนี่นะลูกห่วงนะพี่น้อง
อ่ามันนี่ลาย
มันแล่ลุดๆๆอยู่มาเบิ่งว่าเขาสิได้หลายสำหรับพี่น้อง มาสิถือให้กูนี่นะ
อืม อ่าอ่าอ่า
เอ้ ยจักสิอยากลำบากหยังเด้
กูแต่ไล่ชดทางบริษัทขู่นะกู ตัวใหญ่
หน้านี่ละลายเนี่ยพี่น้องให้นี่น้ำลายเนี่ย
เอา อ้าวโอ้ย
บ่
น้ำบ่เบิ่งคนฮะ อืมก็มึง โอ้โหบ่มาบ่มา
สิขึ้นอยู่พุ่นบ้าสิไปหลัดนี่
กูนึกว่าทางกู พี่พี่มาลงห้องที่ไทยพี่นะ
โอ้ยช้อนหลัดรู้แล้วในใจกันมันมีเบิดมันจะมีแต่ในห้อง ป้าโตบักใหญ่นี่นะ แล่นจอกกี้จอกกี้ ป้าตุก ลายอะไรได้นี่นะ
อะไรวะ เจ๊โอ้ มา เล่นนะแม่โอ้
อ่า
ย เล่นเพียง
ลายอะไรพี่น้อง
เมื่อยนะว่าอีอันนี้ ชีได้ให้ตั้งแต่
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งน้ำกัน
อ่า
อืม
ผู้เอาไปหมองข้างหน้าคบกันผู้บ่แล้ว
มันสิได้อยู่บ่เนี่ยของเขาบ่มันบ่มีลูกฮวกมันอยู่นอกโอ้ป้างามขนาดลูกฮวกน่ะตัวมันงามๆอืม
อีตุกนะ ผ้าจากโฉดแต่ในเข้มอะไร
นักสอบกันในอันนั้นมันอยู่ในแคมมันน่ะบ่ได้อืดในแคมมันน่ะ
ในขี้ห้องไทย
เออบัดนี้ก็ไปแคมนี่แล้วก็วนแคมนั่น
เป็นบ้าของขี้ไทย อ๋อลูกฮวกกบพี่น้องขึ้นเด้
ห้าชูเมื่อยแล้วบ้านนี้
<laughs> ข่อยก็เมื่อยคือกัน
สิบเอ็ดโมงแล้วมันก็ไงกับครัว
อยากกินข้าวเลยได้
ก็อย่าเพื่อก็เจ้าสีนั่นนะพร
ไก่ก็ยังบ่ได้แกง เก็บนะแม่เพิ่นเลือกอย่างนี้นะ
อ้าวกูก็เอาตัวมันเขี่ยมาทางพี่เอาบกูตู้แล้วว่าอีนี่
เมื่อยเนาะคนเฮาสิย่าง
อ๋อตัวโตโตแบบนี้น่ะแซ่บเลยโตมันแข็งแรงโตมันดำๆมาสิ
กูย่างบ่ฮอดเด้ออีวงนี่
ฮอดอยู่เด้อ
ตัวมันแข็งแล้ว กูยังกินข้าวเช้า
มันบ่ได้คันแม่นซ้อนนี่เนี่ยปัดเด้อ ปีนี้กินแต่ฮวกกบจนสิเป็นละฮวกว่ะ
อืมกูน่ะบ่ได้กินปานใด เหียดหน้าลูกกูไปหาสอนลูกก็มา
อืม
ลูกแบ่งก็ใส่อีแป้ง
เก็บเก็บเก็บ อันนี้ก็ตาก้าเขาเจ้าเนาะพี่น้องเขาเจ้านะฮักกะหวานก้านะ เฮาน่ะจนดำเพิ่นนะฮักกะหวานนี่ไง หน้าเทิงเฮาก็ฮักกะหวานคือกัน
บ่บ่แล้ว
ตำบักหุ่งเผ็ดๆเด้เนาะชู
ตำและ
เลิกบ่
กูอยากเลย
ก็บ่ให้พ่อเก็บผิวน่ะซื้อ
เพื่อนอีม่อนก็มี
ก็เทินออกไปแล้วก็ซื้อแล้วแหละ
บักหุ่งนะ
มันบ่ได้บอกว่านั่นเด้
เผ็ดเผ็ด อ่ะมันถือแบบนี้ไป
นะ
พี่เอาเอาล่องตัวนี้เด้ออีตุ๊ก
นั่งนี่เนาะ
อืมไปขึ้นห่มบุกกูมันจัง ห่ม
จิตลงน้ำ
บ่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 
น้ำไม่ไม่มีพี่จ้าง
ต้นชาตินะ
พวกบ่ได้มีโพโต
เดี๋ยวสิโลกช่วยเลยเถอะอู้
อีต้นชาติมันตัวกินก็เอาตัวบ่กินก็บ่เอา
มันบ่มีตัวกิน
เห็นกระปูก็เอาเลยเด้อข่อยมักกินกระปูเด้อข่อยน่ะกินแต่ลูกฮวกข่อยก็บ่แซ่บปานใดต้องมีกระปูนำ มีเหนียวมีหนาวแห้งคักแมงดอกแมงดามัน แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยขึ้นแต่ลำหน้าก็จังได้ไปหาอยู่หากิน หากบ่ได้แกล้งตอนเพลดอกเพราะว่าตอนเพลมีอาหารแล้วต้มไก่ เฮาสิแกงตอนแลง ไปพุ่นแล้วก็ตัดขึ้นมา
บ่ได้คือกูสิมาห่มมันก็แดด
ตายหลอนอยู่ ตายว่าฮ่าเกือบล่มเกือบว่าโทรศัพท์ล่ม
นะเนี่ย
ป๊าบเห็นแต่ข้าเห็นแต่อนาข้าวหุง
เออยังตอดแตน
มันมีแตนเออได้หางแตนว้าย
ใจตอดใจ เออแตนตอดขา
จับเอาน้ำไม่แย่งนะ เขาบ่ได้เบิ่งมึงในแตนบักลายนะหุ่มผึกๆอยู่
ตอดคอ
<laughs> ป้าตำแหน่งบินบูบู
ไปน่าสอนไปขึ้นมึงไหม
มามา
นั่นแหละก็บอกว่าไปทางคุณไปทางคุณ
แต่ตอดคอคนเลยดีเจ็บก็สิหายแล้วบ้านก็เจ็บเด้
แตนตอดพี่น้องแตนตอด
เขาไม่ได้เบิ่งเลย
แต่ตอดแข้งหมัว
สุบัน สุบันอยากอยู่โฮมมาแตนตอด
เจ็บเลย มันก็เจ็บแท้
ทำลายใส่โลด
อืมถมน้ำลายฉันเลยแล้ว
อันลายแปะใช้ ดึงลงมานั่นน่ะส่งมันน่ะ
ป้าคงว่ามันบินบูบูซะแมงวัน
เออเจ็บเด้
ห้องก็คือห้องเตะแก้ออกแล้วก็อันลายใช้ อี
มันลีนปีนที่ว่าคอยแปะลายใส่ดีรถดีรถ
อันนี้เป็นมนมนอะไรเด้อมนเป่าสำหรับแตนตอดมนลิ้นตอดแตนปีนนิ้วไว้ แตนปีนนิ้วไว้อีกว่า เป็นมนลิ้นได้
อืม ตุบปับตุบปับคือ มันอยากหัว
ได้แข่งไข่แล้วนี่
แนวมันเลยเว้ย เอาน้ำสิเนี่ยนี่เนาะมันแห้งอ่ะ
อืมน่าใช่เด้ออีวงจังบ่ตาย
ตายคือเก่า
แต่ยามันก็บ่เน่า
หนาวคือเก่า
น้ำน้ำใส่ในแห้งเน่า
บ่ใช่
มันก็ลอยละแลดละแลด
บ่บ่บ่มันตายเสียคนนี้ ต้องใช่ดอก
มันตะหืนเนาะตัวดำๆมาสินะ คนไทยเขาจะเอิ้นลูกหยัง
ลูกอ๊อด
ลูกอ๊อด
คนอีสานก็เอิ้นอีฮวก
อืม <laughs> คนลาวเอิ้นลูกฮวก
ละฮวกคือละเอิ้นอีแม่อีบิวอีฮวก อีฮวกพอมึงบ่ มันมีฮีบ่บ้านเขาเอิ้นละฮวก แกล้งอีฮวกบ่แหละ อันแก้วชื่ออีฮวกมาแกล้งอีฮวกพอบ้านพอบ้านแม่จะบ่บ้านข่อยเอิ้นละฮวกมันมีฮีบ่แม่ ถ้าบ่ฮัว
ป้านี่นะไข่คือแล้วมึงเนี่ยมึงเนี่ยนี่มึงเนี่ย
อืมจำนี่
บ่เนี่ยมันแดงนะมึงเนี่ย
เรียนที่เจอต่อ ต่อต่อจิเกาะแห้งกระเต็กแล้วจนเป็นคุม
ขาเพิ่นใหญ่ซื่อๆ
อืม
ไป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 
ขาตัวเองใหญ่ก็สิว่าเป็นน้ำแตน
ยายาให้นี่นะโบชอนไป
สอนนั่นแหละเฮ้ยสอนมาพี่
นี่เด้สอนบอนี่ฮันเด
นี่สอนไปเถอะพี่
ก็บอกขึ้นแล้วนะหัน เด้พี่น้องได้ไล่เติบแล้วพี่น้อง
พี่น้องแต่ต่อเขาเกือบตายพี่น้อง
เจ็บแท้
แตนตอดสวรรค์
เดี๋ยวมันบ่สอนที่บ่พี่น้อง มาต่อที่ที่บ้านน้อยบ้าน
อย่าว่า อย่าว่าแนวลามกอนาจารเขาสิบอก
เออ
มาพี่มาพี่มาพี่ เจ้าบนหน้าไฟเลยเนาะ กับข้าวไทยนี่
ทำแห่งไทยก่อนน้ำ
บัดนี้น้ำน้ำน้ำขุ่นให้ขึ้นเทิงให้ตู โอ้ น้ำขุ่นแล้วมันยืดอยู่เทิงบัดนี้
แต่ละคนมีสองสื่อสามสื่อ
ใช้
แล้วสิไปลงในไซก็เดียวนี้นะ
นี่คือขึ้นตรงนี้
โง่
แดดแดดพี่น้องเอ้ยมันนี่นะแดดเที่ยงจะก็
เคยมีได้หน้าแห่งนี้ จะได้มา
บักโอกของนายสิอยู่น้ำไผ่นอกบาทนี่นะ
สั่นลงสั่นลง
ที่เจ้าเมื่อเลยนะ มันเริ่มมดแล้ว
ยังบ่เบิด
ย่านมันเงาก็อยู่น้ำมันสิตี
แต่อีต้นมันเนาะ แมงข้าวสารนะอยากได้กินแมงข้าวสารก็ เนื้อน้ำสกปรกบ่
ย่างมาบ่ทุกคนเฮานี่
บ่ได้รถคนนี้
ว่าเออวงมันสิเอาหลุดมันอยู่ พอไปเลาะไปทางใหม่หมดเลย
บ้านน้องอิงก็บ่ได้สำนีบ่บ้านน้องอิงอะ
เอาอีกเป็นเพียง
สั่นแหละซ่อนไปนี่เลยไปวนขึ้นแจ้นั่นจบ
ขึ้นชนตัวนี้ไป
เออซ่อน
อืมได้สอง
เออ
แนวนี้แล้วไปเข้าห้องที่
ตัวเด้ๆลูกตัวนี้
เออเออ
ไทย
อืม
ไป ไป
เอาก่อนเอาตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวตัวนี้กะ มันน้องอิงไปที่นี่ที่กูมีแต่เอาแต่ละหวกอันเขียนหมูมากิน ไม่ได้กินไปเขียนหมู
อึดหิวเนาะบ้านน้องอิงคันได้คันเอาแล้วก็เอาแท้เอาว่ะ อ้าแต่ขี้ต้มน่ะเต็มเลย
ไป วนลงลุกแล้ว ข้าเพียงที่
เมื่อยบอกได้กูบ่ไหว
ไว้
ไม่จะเมื่อยเลย
เลาะลงไปขึ้นก่อนเลาะเมื่อเรื่อย
เฮ้ย
ตายอีดอกไอ้พร
กูจะกูสิเมื่อแล้ว กูอยากกินข้าวแล้วกูอยากเป็นเซ
โอ้ยไปกินข้าวน้ำลายเขาเจ้าห้าก็เมื่อสิ
ไม่เห็ดยานะมาทางนี้แหละ
ขึ้นเลยบริมีความอด
เพราะว่ามันเมื่อย
มาพี่ ตัดมาพี่พี่
ว่าอยู่มันนี้ มันให้ขึ้นสูง ตะโกนมันขึ้นนะ
เอออุสระ
กระปูกระปูอยากได้กระปู
อ่านเชื่อกูบอ
อีปูอีปูอีปู
มันขึ้นสูงแบบนี้มันขึ้นมาทางเทิง
เออมันอ่อนบ่เอ้ามันอ่อน
เขากวนมาแล้วมันขึ้นมาทางเทิง
อืออือพี่น้อง หลายขนาดพี่น้องฮุบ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 
จอนให้เดียวนึงก็เมื่อยแล้วกูบ่ได้
อืม
กูเมื่อย
ดูสิพอกิน
คอยจะขี่รถนำพายย่างเลาะเมื่อเรื่อยๆก็พร
ฮะ มันก็ยาก
ขี่นั่นละไพ่ดิ
สอนอีกจักสี่สองสองรอบ
มันมีเลยทางใต้ผู้ก็มีก็พร
นี่ก็ยามันบ่ไหวมันเมื่อย
โอ้
อีอันนี้ก็สิว่าแบบ
ยยายนี่คือเป็นตรงนี้วะชู
สิว่าแบบเอื้อยเละอีกเลย
สิแกงกินตอนเพลนี่บ่นี่นะ
แรงกู
อืม
ปั่นกัน
สิปั้นก็ได้แต่ใดน้อยเดียว
บ่ปั้นดอกน้อยปานนี้นะ จะเอาโลด
อืมเดี๋ยวเจ้าเสีย
เมื่อยอีหลีได้ตุกูอยากกินข้าวแล้วกูหิวข้าวแล้ว กูกินแต่เด็กกูคงเลย
เจ้าหรือว่าสิพาเพิ่นเลาะเมื่อแห่งเครื่องอยู่รอกขู่อันนี้นะ
ว่าเอาอะไรกันเลย
ว้ายโนเอวง มันมีคู่ให้ได้ให้หน้าเขาเราไพ่น่ะก็มี
ไปค่ะ มีแนวกินบ่ของท้อง
มากล้วยเดี๋ยวอยู่ใส่
บ่แม่นบ่ ขี่รถนะบ่แม่นบ่อีควันก็คันหนึ่งอีแม่ก็คันหนึ่ง
อืม
ขี่ในควันน่ะดิ
กล้วยเขาบอกมากินของเลยกูอยากเขาเองเลย
มีบ่มากล้วยในนายนะเออวง
จ้ะ เอาพอสำเนียงเนาะพี่น้องเนาะพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวมนสวรรณเขตนะเด้อ สบายดีบ๊ายบายบ๊ายบายนะแม่
บ๊ายบาย สำบาย